ประเทศไทยเปิดฉากวันแรกของศึกซีเกมครั้งล่าสุดด้วยกระแสความคึกคักที่ล้นหลามไปทั่วทั้งประเทศ เมื่อกระแส ไทยจ่าฝูงชนะ หนึ่ง เอ็กซ์ ห้าแสน กลายเป็นคำที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกออนไลน์ ทั้งในเชิงความหวังความคาดหวังและความกดดันที่ถาโถมเข้ามายังนักกีฬาไทยทุกคน ขณะเดียวกันปัญหาหลากหลายรูปแบบก็ผุดขึ้นมาเป็นดังบททดสอบสำคัญของทัพนักกีฬาและผู้จัดงานตั้งแต่วันเปิดสนาม จนทำให้วันแรกขององค์การแข่งขันซีเกมเต็มไปด้วยเรื่องราวหลากหลายอารมณ์ที่ทั้งตื่นเต้น กดดันและอบอุ่นไปพร้อมกันคนไทยทั่วประเทศรวมใจเหมือนพากัน ตรวจการบ้าน ให้กับนักกีฬาไทยแบบแทบจะเรียลไทม์ราวกับซีเกมครั้งนี้เป็นการบ้านชิ้นใหญ่ที่ทั้งชาติร่วมส่งคะแนนประเมินอย่างเต็มที่ ทันทีที่การแข่งขันเริ่มต้นขึ้น ความหวังสู่การเป็นจ่าฝูงเริ่มชัดเจนขึ้นตามผลงานของนักกีฬาไทยในหลายประเภท โดยเฉพาะกีฬาความหวังอย่างกรีฑา ว่ายน้ำ เทควันโด มวยสากล ยกน้ำหนักและกีฬาทีมยอดนิยมอย่างฟุตบอลชายหญิง บรรยากาศเนืองแน่นในสนามแข่งขันสะท้อนให้เห็นถึงพลังสนับสนุนที่มหาศาลจากคนไทยทั้งในประเทศและที่ตามเชียร์จากต่างแดน นักกีฬาหลายคนให้สัมภาษณ์ว่า ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเดียวดายเลยแม้แต่นาทีเดียว เพราะทุกๆการก้าวลงสนามพวกเขาได้ยินเสียงไทยแลนด์ดังก้องอยู่เสมอ กระแส หนึ่ง เอ็กซ์ ห้าแสน ถูกพูดถึงตั้งแต่ก่อนซีเกมจะเริ่ม โดยถูกตีความหลากหลายบางคนบอกว่าเป็นกำลังใจ บางคนบอกว่าเป็นแรงกดดัน บางคนเห็นว่าเป็นรางวัลมหาศาลที่จะผลักดันให้นักกีฬาไทยทำเต็มร้อยทุกวินาที แต่ไม่ว่าจะเป็นมุมมองแบบไหนสิ่งที่ชัดเจนที่สุด คือคนไทยต้องการเห็นชัยชนะต้องการเห็นธงไตรรงค์โบกสะบัดบนเสาสูงสุด ต้องการเห็นเสียงเพลงชาติไทยดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้วันแรกของซีเกมเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนทางอารมณ์อย่างแท้จริง แต่ในขณะเดียวกันปัญหาในวันแรกก็เกิดขึ้นหลายอย่างแบบไม่ทันตั้งตัว ทั้งปัญหาด้านการจัดการแข่งขัน ความล่าช้าการสื่อสารที่ผิดพลาดระหว่างกรรมการกับนักกีฬา ไปจนถึงปัญหาด้านอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่งเป็นสิ่งที่ซีเกมแต่ละครั้งมักหนีไม่พ้น แม้จะมีพัฒนาการมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ก็ยังเกิดขึ้นเป็นระยะนักกีฬาบางทีมต้องรอคิวเกินเวลา บางคนต้องวอร์มซ้ำเพราะตารางเลื่อนกระทันหัน หลายช็อตถูกแชร์ในโซเชียลทำให้คนไทยเหมือน ตรวจการบ้าน ไปพร้อมกับการลุ้นเหรียญทอง ความรู้สึกของคนไทยในวันนี้จึงมีตั้งแต่ความดีใจ เสียงเฮดังลั่นการโพสต์เชียร์แบบนาทีต่อนาทีไปจนถึงความไม่พอใจของบางคนที่เห็นปัญหาเชิงระบบซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นในระดับเกมสำคัญขนาดนี้ หลายคนถึงกับวิจารณ์หนักว่าซีเกมไม่ใช่งานทดลอง แต่ละประเทศควรพร้อมเต็มที่มากกว่านี้ แต่แม้จะมีเสียงวิจารณ์ออกมาอย่างหลากหลาย ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือคนไทยยังคงพร้อมสนับสนุนทัพนักกีฬาไทยอย่างเต็มที่ เพราะรู้ดีว่าปัญหาเหล่านั้นไม่ได้มาจากตัวนักกีฬาเลยแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตามความยิ่งใหญ่ในวันแรกยังคงประกาศให้ทุกคนเห็นว่าไทยพร้อมจะขึ้นเป็นจ่าฝูงอย่างแท้จริง หนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือการแข่งขันกีฬาต่อสู้ที่ไทยเป็นเต็งหนึ่งมาโดยตลอด นักกีฬาหลายคนสร้างผลงานสมราคา บ้างทำแต้มชนะขาดลอยบ้างพลิกกลับมาเอาชนะในวินาทีสุดท้ายจนคนดูหัวใจเกือบวาย ความสะใจกำลังใจและความภูมิใจเกิดขึ้นตลอดเวลา เสียงเชียร์ สู้เข้าไปไทยแลนด์ ดังกระหึ่มทั้งในสนามและในโลกออนไลน์ชนิดที่ติดเทรนด์อันดับหนึ่งหลายชั่วโมง อีกหนึ่งโมเมนต์ที่ถูกแชร์อย่างบ้าคลั่งคือภาพนักกีฬาไทยกอดกันหลังจบการแข่งขัน ทั้งน้ำตาแห่งความดีใจน้ำตาแห่งการถอนหายใจหลังผ่านความกดดัน และน้ำตาของครอบครัวที่เดินทางมาดูถึงขอบสนาม ภาพเหล่านี้ทำให้คนไทยเห็นชัดว่าเบื้องหลังเหรียญรางวัลหนึ่งเหรียญ มีเรื่องราวของความทุ่มเทที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าคำบรรยาย พวกเขาต่อสู้กับความคาดหวังของตัวเอง ต่อสู้กับแรงกดดันจากสังคมต่อสู้กับความเหนื่อยล้าที่สะสม และต่อสู้กับข้อผิดพลาดเล็กๆที่อาจทำให้ผลลัพธ์พลิกผันได้ในเสี้ยววินาที ในเวลาเดียวกันกีฬาอีกหลายประเภทก็เกิดเหตุการณ์ดราม่าที่ทำให้โลกออนไลน์เดือดทันที เช่นกรณีการตัดสินของกรรมการที่ถูกตั้งคำถาม การให้คะแนนที่ไม่โปร่งใสซึ่งเป็นปัญหาฝังรากมานานในซีเกม แต่ปีนี้ดูเหมือนจะถูกขยายใหญ่ขึ้นเป็นพิเศษ เพราะคนไทยจำนวนมากตื่นตัวและติดตามแบบละเอียดสุดๆเรียกว่าเป็นการตรวจการบ้านระดับเข้มข้น เพื่อให้มั่นใจว่านักกีฬาไทยจะไม่ถูกเอาเปรียบและไม่ถูกตัดคะแนนอย่างไม่เป็นธรรม ความคาดหวังของคนไทยที่อยากเห็นไทยขึ้นเป็นจ่าฝูงยังคงสูงมาก บางคนถึงขั้นบอกว่า ปีนี้ต้องมากกว่าเดิมต้องเหนือกว่าทุกชาติต้องทวงคืนความยิ่งใหญ่ ซึ่งความคิดลักษณะนี้ในแง่หนึ่งก็เป็นแรงผลักดันดีๆที่ส่งไปถึงนักกีฬาแต่ในอีกแง่หนึ่งก็อาจกลายเป็นความกดดันที่หนักจนเกินไป นักกีฬาบางคนยอมรับว่าแม้จะดีใจที่คนไทยคาดหวัง แต่ก็กลัวว่าจะไม่สามารถทำได้ถึงมาตรฐานนั้น ซึ่งนั่นคือดาบสองคมของความรักจากแฟนกีฬาไทย แต่สิ่งที่ทำให้วันแรกของซีเกมมีความหมายมากที่สุดคือ การที่คนไทยรวมใจกันจริงๆไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดทุกคนมองไปในทิศทางเดียวกันคือ เชียร์ไทยให้สุดใจ ร้านค้าเปิดทีวีทุกจอบ้านทุกหลังเปิดลุ้นพร้อมกันโรงเรียนหลายแห่งเปิดดูระหว่างพัก นักศึกษาดูผ่านมือถือแม้แต่รถเมล์รถไฟฟ้าหรือแท็กซี่ก็เปิดไลฟ์การแข่งขัน เสียงเฮดังทั่วประเทศในหลายช่วงเวลาทำให้รู้สึกเหมือนประเทศไทยทั้งประเทศกำลังเต้นไปพร้อมกับเสียงหัวใจดวงเดียวกัน ในแง่เศรษฐกิจซีเกมวันแรกก็ทำให้ยอดขายสินค้าเกี่ยวกับกีฬาของไทยเพิ่มขึ้นทันที แฟนๆแห่ซื้อเสื้อเชียร์หมวกผ้าพันคอและของสะสมมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงธุรกิจร้านอาหารร้านกาแฟและสถานบันเทิงก็มีผู้คนเข้ามาเชียร์ร่วมกันอย่างอบอุ่น สร้างบรรยากาศเหมือนเทศกาลเฉลิมฉลองไปทั้งเมือง ปัญหาที่เกิดขึ้นในวันแรกแม้จะสร้างความไม่พอใจ แต่ก็นำไปสู่การปรับปรุงที่รวดเร็ว ผู้จัดการแข่งขันประกาศออกมาว่าจะเร่งแก้ไขทันที ทีมงานไทยในส่วนต่างๆก็ร่วมเข้าช่วยเหลือและผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายเสนอแนะแนวทางแก้ไขอย่างตรงไปตรงมา ความร่วมมือเช่นนี้เองทำให้ซีเกมครั้งนี้กลายเป็นการแข่งขันที่สะท้อนความเป็นหนึ่งเดียวของทั้งภูมิภาค แม้จะมีบาดแผลเล็กๆแต่ก็มีความหวังและพลังบวกมากกว่าทุกครั้ง เมื่อถึงช่วงค่ำคะแนนรวมของเหรียญทั้งหมดปรากฏให้เห็นเป็นครั้งแรก และไทยก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำตามที่แฟนกีฬาหลายคนคาดหวัง แม้จะยังเป็นเพียงวันแรกแต่ความก้าวหน้านี้ก็สร้างความมั่นใจให้คนไทยทั่วประเทศ ราวกับเป็นสัญญาณว่า ปีนี้ไทยมาแน่ และเป็นสัญญาณว่าการรวมใจเชียร์จะแข็งแรงยิ่งขึ้นในวันต่อๆไป ท้ายที่สุดวันแรกของซีเกมครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ผลการแข่งขัน แต่เป็นการสะท้อนให้เห็นความรัก ความภูมิใจความคาดหวังและพลังสามัคคีของคนไทยทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นกระแสไทยจ่าฝูงชนะ หนึ่ง เอ็กซ์ ห้าแสน ปัญหาที่รุมล้อมเข้ามาหรือการตรวจการบ้านของแฟนกีฬาไทย สิ่งเหล่านี้รวมกันจนกลายเป็นบทภาพยนตร์วันแรกที่เข้มข้นที่สุด และกลายเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ที่ผลักดันทัพนักกีฬาไทยให้สู้ต่อไปบนเวทีที่คนไทยทั้งชาติรอคอยด้วยหัวใจเดียวกัน